ผอ.เขตสัมพันธวงศ์ประเมินไฟไหม้สำเพ็ง สูญไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้าน ยอมรับเป็นเหตุรุนแรง นางสาวอาทิตยา โชคกิจมนัสชัย ผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่ามีอาคารพาณิชย์ได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า สี่ คูหา ซึ่งจากการประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาท และยอมรับว่ายังไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ มีผู้เสียชีวิตถึง สอง ราย ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญ หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งสำรวจสายไฟเก่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากพบจุดที่มีความเสี่ยงก็ให้แจ้งมายังสำนักงานเขตได้ รวมถึงการเชิญการไฟฟ้ามาประชุมร่วมกัน เพื่อให้ไปตรวจสอบว่าในพื้นที่มีหม้อแปลงไฟฟ้าที่เก่าเกินอายุที่สมควร คือมากกว่า ยี่สิบ ปีหรือไม่ เพื่อดำเนินการซ่อมแซมต่อไป